เหรอ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ สาวเคซี่สุดสวย อยู่ไสน้อเนี่ย
สวัสดีจ้า
อยู่ไส
มาล้างรถให้พี่หนูนา
อ้าวไปละล่างอยู่ไสเอื้อย
อะไรนะ
ไปล่างอยู่ไส
อยู่อันนั่นอยู่สกในสกลนคร
โอ้
เอานะสารคามแบบเบียร์โทรมา
โอ้บริการ
ครับ
บริการ
บริการนั่นเหรอทำน้อย
อืมทำงานขนาดเลย
เป็นแต่เมื่อยแท้ฮะบอกกับเบียร์ดู
ครับ
เป็นไดน้อ
ผมเมื่อยดอกครับ สบายดีครับไป
คักบ่อยู่อยู่นี่คักบ่ล่ะ
อันไหนวะครับ
คักคักอยู่บ่อยู่นี่น่ะเบิ่งคนเบิ่งคลิปหลายอยู่บ่
ก็ผู้ติดตามเป็ดร้อยสี่สิบสามครับ
โอ้เร็วตัวนี่
ร้อยสี่สิบสามไปฮอดพันแล้วล่ะครับ
โอ้
เร็วอยู่ครับ เพราะว่าตอนมาจากบ้านแค่เท่าใดเองเท่าใดสามหรือสี่ร้อยนี่แหละครับ
โอ้โฮ
ฮอดสองมือขึ้นแปดร้อยเลยไหมครับ
โอ้โฮ
ขึ้นซ้ำซ้ำมือละร้อยแล้วครับ
เอ้ย
ครับ
เฮ็ดคลิปได้หลายจักหน่อยก็ได้ก็ไลฟ์สดได้แล้วนะ
เออครับซ้ำมือละสองร้อย
ไลฟ์สดได้ไลฟ์ได้ยังน่ะ
แปดร้อยบ่ครับ
ไลฟ์ได้อยู่มั้งนี่
เมื่อขึ้นเมื่อขึ้นนี่เจ็ดร้อยกว่าเมื่อขึ้นนี่เจ็ดร้อยกว่าไล่พันได้ครับตอนตอนตอนนี้พันละร้องอยู่ครับพอสิร้องอยู่ครับ
อืม ลองให้เอื้อยนาสอนเด้อ
เดี๋ยวลองกด
อยู่นำเพิ่นเพิ่นสอนอยู่ดอก
ครับ
พยายามเฮ็ดคลิปหลายๆแบบตื่นเต้นตื่นเต้นไหมบ่าวบ่าวณสารคามกับ
ครับผม อันไหนวะครับ
บ่าวณสารคามกับเคซี่มาที่ไหนกัน มาดูซิมีอะไรบ้างประมาณนี้แหม
ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นเราคันเราเงียบหลายมันก็อันนั้นเดะเราต้อง
ตั้งใจอยู่ครับตั้งใจเฮ็ดอยู่
เราต้องพยายาม โอ้ยอีกบึดเดียวฮอดพันคนก็แล้วก็ชั่วโมงฮอดก็โอ้ยได้เงินแล้วแป๊บเดียวสองคนช่วยกันเดือนเดียวได้อยู่แล้วเดือนเดียวได้เลยไป
ครับ
ประมาณ ประมาณเดือน
แม่นอยู่ดอกครับเอาฮอดเดือนหนึงนี่นะได้เลยแหละครับผมว่า
เมษาได้เงิน แม่นประมาณเดือนเมษาได้เงิน
ครับ
ถ้าเราเฮ็ดขยันนะ
พอทำนี่ก็ครับ
ถ้าเราขยันก็ได้เลย
ขยันลงคลิปเนาะครับเนาะ
แม่น กินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ขยันลงคลิปขยันบ่ทันกินเลยครับ กินแต่ข้าวเช้า
โอ้โฮ
เวลาไปกินบ้านมาแล้วครับ
โอ้เป็นไงนอนหลับฝันดีบ่ล่ะอยู่นั่นน่ะ
ไปกินข้าวฝันฝันได้เลขกัน50ไหมครับไอเบียร์พี่หนูนาเลยตีแม่นพี่หนูนาเลยบอก05เลขออก05แท้
แน่ โอ้ ออกบ่
บัดนี้พี่หนูนาฝันว่ามีรถมีรถมาจอดอยู่บ้านทะเบียน7 70 80 บัดนี้เลขออก07กับ05ป้าดแม่บ้านถึงน้ำอยู่ดอกครับแม่บ้านชื่อน้ำแม่บ้านถามอยู่ฝันเลขบ่ครับ
อืม บ่ โอ
แม่บ้านชื่อ้ 05ถือเต้เลย
โอ้บ่โทรมาบอกกันเลย
พอพอฝันแล้วก็ยามเช้าเลขออกเนาะ
โอ้บ่โทรมาบอกกันเลย
ครับ ครับอ่ะแค่ที่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาบินให้เพิ่นครับ
ครับ
ประหยัดพลัง ครับนะครับ ถ้าเกิดเรากดว่า
โอ
มาเดี๋ยว้สิพยายามอยู่
ไปอยี่ดอกครับไปเบียร์
หน้าหน้าจอโทรศัพท์มันเป็นคือยังบ่สว่างนี่มันกำลังตั้งค่าโทรศัพท์
บ่ สิมามื้อใดเอื้อย
บ่ได้รู้ยากไปแต่บ่ได้เป็นบริการ
อืม เฮ็ดงาน ตั้งใจเฮ็ดงานให้เพิ่นเด้อ
ยังมาแรงยังมาแรงมาอยากไปไสยังมาแรงพอหาหกโมงตอนอยู่เป็นเพื่อนมื้อหนูหน้า
อืม
ภาษาเบียร์มันหน้าจอมันบ่สว่างเองไดเงินอยู่ในรถน่ะอันน่าเก่าอยู่
อืม ก็
ปวดหัว
ลองตั้งค่าเบิ่งเอื้อย ตั้งค่าเบิ่ง โอ้ ใส่สร้อยทอง ใส่ทองพู้นน่ะ ระวังเด้อ
จ้า
เอาเอาเอาซะ สิ
ไปยังไปขายของย่ำใดนี่
เนี่ยจักหน่อยสิอาบน้ำลงตลาดแล้วนี่ เตรียมของขึ้นรถแล้ว พักเมื่อยพักพัก
ปวดหัว
พักเมื่อยประมาณสิบห้านาที ค่อยอาบน้ำ
อยากได้ไหมอยากกินหมักแตงโมไหมเบียร์จะไปตับกินตับกหุ่งจะไปหาเธออยู่
เออว่างๆเข้ามาชวนเอื้อยนามาเล่นนำเลยค่อยเมือ คันเลาว่าง
เออไปดูหน้ามาเล่นน้ำ
อืม
เออแมนอยู่เออไปดูหน้าไปเล่นมันน้ำเธอเออแมนอยู่นะแมนที่ดีล่ะ
สิพาไปกินหมูกระทะ
โอเค
โอเค
เอาเอาแป๊บนึงตั้งค่าโทรศัพท์แป๊บ
เอาเอาตั้งใจเฮ็ดคลิปหลายหลายเด้อนัดเด้อ
ครับ
อัปคลิป
โอ้ได้ไอเบียร์เป็นกำลังใจ ผมขอไปเบิ้งน้ำไอเบียร์ขายไก่ขายหยังไรสดก็โอ้ยทั้งไรสดทั้งขายไก่เนาะ
อะไรอะ อยู่ อยู่
สุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยว
ต้องให้ได้ครึ่งหนึ่งเด้อ ได้มื้อละห้าคลิปหกคลิปก็ยังดี
ครับ
เราต้องตั้งกฎให้เจ้าของเดะ
ครับ
วันนี้เราเราต้องได้ห้าคลิป ถ้าเราคลิปอย่างใดก็ขอประมาณจักห้าคลิป
ครับ
คลิปคุยก็ได้เดะ คุย คุยกับ KC อะสัมภาษณ์ KC อันนี้ อืมก็ได้
ครับ คุยกับพี่สี่เรื่อยๆนะครับเนาะ
อืม เอาเอาสู้สู้เด้อซะเด้อ เดี๋ยวสิอาบอาบน้ำก่อน
ครับเดี๋ยวสิครับผมครับผมพักผ่อนครับ
ครับเป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับ
สู้สู้เด้อ
ดีครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ไปขายไก่เจ้าม่วงเหรอครับ
เนี่ยจักหน่อยล่ะเนี่ยสิลงตลาดแล้วนี่สิอาบน้ำก่อน
โอ้ครับครับสู้ๆครับผม
ครับครับสู้สู้เอ้าสวัสดีครับ
ครับ
เอื้อยสวัสดีเด้อ
เดี๋ยวเจอกันนะเบียร์
ครับครับบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ ครับ.